มาอีกแล้วคุณแม่คะ
ค่ะ
มาอีกแล้ว
เรื่องนี้อย่างอีกเนอกบ้าน
โอ้โห คอมเมนต์ไง ล่าสุด นางเอกต่ายสุวนันท์
ค่ะ
ได้ออกมาโพสต์โพสต์เรื่องเดิมๆอีกคุณแม่คะโพสต์เรื่องเดิมๆว่าจบว่าจบ
บ่จบ
นางเอกต่ายก็ได้โพสต์โพสต์เกี่ยวกับงานของเขานั่นแหละ
ค่ะ
จากต่ายสุวนันท์แฟนเพจแล้วก็มีคอมเมนต์อีกแล้ว คอมเมนต์ว่าเป็นคนแอบรักยังไงก็แอบรักทุกฤดูกาลก็จะได้ก็จะได้เล่นด้วยกันอย่างนี้ทุกครั้ง เราขอบอกว่าอย่าลืมหาผัวบ้างเด้อไม่ใช่แอบรักผัวเขาจนลืมหาผัวให้ตัวเองนะ
อืม
อืม
มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว
นี่
จอมป่วน
แมน แล้วทางด้านนางเอกต่ายสุวนันท์ก็ได้ตอบกลับว่า แอบรักใครคะ แล้วหาผัวทำไมคะ หรือยายอยากมีแต่มีไม่ได้ เพราะไม่มีใครเอาคะ ป่วนเพื่อคิดแนวดีๆเป็นบ่จ้า ขอให้มีความสุขกับการป่วนคนอื่นนะคะ แต่จะเป็นเม้นสุดท้ายที่ตอบยายนะ เพราะเห็นป่วนตลอดแต่ก็ไม่สนใจ ไม่ตอบ และไม่เสวนาด้วยเลย อย่าลืมไปรับยานะคะยาย บาย แฮชแท็กบล็อกค่ะ อืม
ค่ะก็สมควรอยู่ดอกสมควรบอกค่ะพี่น้องมันบ่มีบ่มีสาระอีหยังเลยแล้วก็บ่มีประโยชน์สำหรับ
อืม
อ่าโตผู้ใดรับแล้วก็โตเจ้าของเองโตยายเองนั่นล่ะค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ
ค่ะสร้างขึ้นมาป่วนขึ้นมาเพื่อ
แม่นล่ะ
เพื่อหยังนี่อย่าง
เพื่ออย่าง เพื่ออย่างกับว่าทราบอาจจะเป็นความความสุขส่วนตัวทางจิตหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้เพราะว่าเฮาเห็นตลอดเลยว่าช่วงนี้ทั้งคุณแอนอรดีแล้วก็คุณบอยศิริชัยจะเจอคอมเมนต์แบบเนี้ยทั้ง
โอ้ อืม
inbox ส่วนตัวเนี่ยก็คือเยอะ
ค่ะ
ซึ่งคุณแอนและคุณบอยแคปออกมาโพสต์ตลอดเลิศแล้วไม่ต้องปิดชื่อด้วยเลิศเอาแบบนั้นละดี
ค่ะ แมนแมน นี่เขาเอิ้นเพิ่นเอิ้นว่าหยังก็แบบโปร่งใสน่ะ
แมนแม่อืม
เออเฮ็ดหยังออกมาแบบชัดเจนบ่ต้องปิดค่ะบัดนี้
บ่ต้องปิดชื่อดอก เขาจะมาถามแบบนั้นอืม
เออประจานออกไปโลดค่ะหมู่นี้
นั่นล่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้ก็คือกระแสก็คือ จากที่คุณแอนเนาะคุณแอนจะโดนบ่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็มาคุณบอย คุณบอยล่าสุดก็คือ บอยไม่ดีตรงไหน
เออ
บอยบ่ดีหมองใดเป็นเป็นบอยเป็นบอยศิริชัยเนี่ยมันบ่ดีหมองใด
บอยศิริชัยมันบ่ดีแท้บ่บ่มีหม้องดีเลยบ่เพิ่นว่า
แมน แมน
ค่ะ
คือเรื่องเรื่องนี้ตอนนี้คือ กระแสต้องบอกว่าตั้งพอยิ่งเขาดังมากๆ เนี่ย แอนบอยดังมากๆ เรื่องแบบนี้ก็มีขึ้นมามากก่อนแต่งงานยังไม่เยอะ
ค่ะ แม่น
ก่อนแต่งงานยังบ่ปานนี้
ถือว่าก่อนแต่งงานยังยังบ่มีมีแต่เรื่องรุ่นรุ่นให้แต่งรุ่นนั่นรุ่นนี้แบบ
แมน รุ่นเห็ดนานแมน
อ่า อยากให้เห็นภาพกอดภาพดมภาพหอมจังซี่เนาะมันยังพอแต่แต่งแล้วนี่พี่น้องรู้สึกว่ากระแสดราม่าเยอะขึ้น
อือฮึ เหมือนแบบไปไปลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวเขาเขาเยอะขึ้น
แม่น
คือคุณแอนเขาเคยบอกว่าเขาเขาพยายามจะตอบทุกแชทนะ คือเขาเล่นเองโซเชียลเนี่ยเขาเล่นเอง
ค่ะ ค่ะ
เขาเล่นของเขาเองคุณแอนคุณบอยเขาเล่นเอง คือเขาพยายามจะตอบทุกแชทเขาก็เป็นเป็นคนที่แบบว่าเขาเอิ้นว่าอย่างกับแม่ friendly กับแฟนคลับเนาะแม่เนาะเป็นคน friendly กับแฟนคลับ
ค่ะแม่น
คือพยายามจะตอบจะตอบคือกดเข้าไปอ่านแล้วก็เจอแบบนี้ก็คือ
ค่ะ
โอ้ มันก็เนาะ
มัน มันมันบ่แม่นจังซั่นดอกยายาคือแอนบอยนี่เป็นคู่รักที่แบบหลายคนต่างก็อิจฉา
อ๋อ
คนที่บ่มักน่ะคืออิจฉาสำหรับเฮานี่มักทั้งสองคนเฮาดีใจเด้
มากน้ำอิจฉาด้วยแม่
เห็นเห็นผสม อ่า แต่ว่าก็มีอิจฉานิดๆอืมเธออียาย่าอิจฉาเรื่องบอยไม่น่าจะมีคนเดียวในโลกนั่นไง
อิจฉาด้วย อี ใช่อีอยู่เรื่องเดียว
ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับแอนบอยนะคะ พี่น้องเพิ่นคือเรียกได้ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังน่ะ เพิ่นปังนั่นไหมเพิ่นปังเพิ่นเออเพิ่นลุ่งเกินไปแล้วคนอิจฉาหลาย
อื ม
เออสิสิว่าว่าจังได
โอ้ ขนาดนั้นแม
อื่ม
มันไม่มีบารมีไม่เกิดหรอก
ประมาณนั้นยายา
แต่คือเขาเห็นอย่างเขาก็จับอย่างจับอะไรก็คือเป๊ะปังไปหมดเป็นเงินเป็นทองไปหมด
เป็นเงินเป็นแมนค่ะ
นั่นแหละล่าสุดนะเนี่ยก็เลยล่ามมาหอนนางเอกตายสุวนันท์
ค่ะ
ต้องบอกว่าก็คือตายสุวนันท์ก็โดนเยอะเหมือนกันกับกรณีแบบนี้ซึ่งคือใครอยู่ใกล้กับบอยศิริชัยไม่ได้เลย
ค่ะ บ่บ่ได้
ก็จะเจอแบบนี้
สบ่แม่นยายนี่แล้วหลงมักใบหัวหน้าบอยเฮาบอก เออ
ก็ไม่แน่ก็มีส่วนอาจจะเป็นห่วง
มีเด้อนี่แล้วเจ้าของบ่ได้แล้วเป็นห่วงเด้อนี่
แฟนคลับแบบนี้ก็จะมีเป็นห่วงเป็นหยังสินะคุณแม่เนาะอืม
เออมีเด้อค่ะพี่น้อง เออ เขาบ่เอิ้นว่าเป็นแฟนคลับ เขาเอิ้นว่าอยากได้เป็นแฟนตัวนี้
ก็นะก็เป็นนี่เป็นแฟนคลับอยู่นี่ครับครับคนอื่นนี่
เออ เออ ครับคนอื่น อันนี้คือถ้าถ้าฮักคือเฮาฮักนี่เฮามีตั้งแต่ความยินดีเห็นประสบความสำเร็จหยังเฮายินดีไปด้วย
แมน
อันนี้เฮาเฮาเป็นแฟนคลับค่ะเฮาเป็นเอฟ
แมน ค่ะ
ซี เฮาเป็นแฟนคลับเฮาบ่แม่นอิจฉาอ่าสำหรับยายนี่เราคือสิมักคนละแบบกับเฮาซะดอก
อืม แมนแต่ก็
อืมก็เลยอิจฉาก็เลยหาแต่เรื่องมาป่วนมาให้ครอบครัวเพิ่นแบบว่า ครอบครัวร้าวฉานคืองานของเราหรือเปล่ายาย
ค่ะ นั่นแหละต้องบอกว่าย่าย่าน่ะติดตามนางเอกไตรสุวนันท์อยู่เขาก็มีมีลูกเนาะสองคน
ค่ะ
น่าจะลูกเขาแหละสองคนถ้าจะจำไม่ผิดมีลูกสองคนคือน่ารักมากก็ถ่ายคลิปกับลูกไปทงไปยังเนาะแม่เนาะเห็นคลิปก็ย่าก็ดูอยู่ก็เออก็แอบดูส่องเขาอยู่เพราะว่าที่ที่เริ่มติดตามนางเอกต่ายสุวนันท์เนี่ยเพราะว่าอ่ารายการหมอลำไอดอลคุณแม่
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ แมน น่ารักกะดอ ค่ะ ค่ะ
ยาย่าก็เลยอ้าวงานมากับแท็กทีมกับบอสบอยกับซอแอนเราก็เลยแบบอ๋อขอดูหน่อยนางเอกต่ายสุวนันท์ก็เลยไปดูอ๋อชีวิตเขาก็น่าสนใจดีซึ่ง
ค่ะ ค่ะ น่าสนใจ
ซึ่งซึ่งเราเห็นแต่บนเวที ซึ่งยาย่าไม่ได้ไปเปิดดูในชีวิตประจำวันของนางเอกต่ายสุวนันท์เอ้าเราไปดูเราเออน่ารักดีอยู่กับลูกน่ารักน่ารัก
ค่ะ ค่ะ
แบบว่า อืมเป็นวิถีชีวิตที่น่ารักน่ารักล่าสุดก็คือ
อืม
ได้เสื้อแจ็คเก็ตเห็นโพสต์อยู่เมื่อกี้ได้เสื้อแจ็คเก็ตจากพี่เจมส์บอลอธินันท์
ค่ะ
ว่าจะขอแหนแว่นมาสอมล่ามสุมือย่านดำย่านดำพี่เจมส์บอลก็เลยซื้อเสื้อมาให้เป็นเสื้อคลุมสีม่วงอืม
อ๋อ ค่ะ วิถีชีวิตของเพิ่นก็น่าติดน่าสนใจ
น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจ
อ่าน่าสนใจนะคะ ค่ะ
น่าสนใจชอบอันหนึ่ง ชอบอันหนึ่งค่ะพี่น้องคะ ชอบอันหนึ่งที่บอกว่าที่ตอบที่ไปตอบเนาะ เอ่อ แล้วหาผัวทำไมคะ นี่คือเลิศนะ
อืมเนาะ
ถ้าจะหาทำไมฉันทำงานหาเงินเองได้
เลิศสิ อืมแมน
ฉันจะหาผัวทำไมคะ
ค่ะ
นี่เลิศไหม เลิศ
ถือว่าคอมเมนต์จั่งซี้ก็ถือว่าแรงเด้อค่ะ เจ้าบ่มีประโยชน์อีหยังดอกค่ะ
อืม
อย่าอย่าสมาสร้างมาป่วนให้ อ่าแม่นแม่นว่าเฮาบ่ใส่ใจบ่ได้ใส่ใจในในนี่เฮาไปอ่านพ้อกะมันก็ตำใจอยู่หั่นแหละยายา
นั่นแหละแม่แต่ว่า
มันก็มีความรู้สึกอยู่นั่นแหละ
แต่ว่าโชคดีที่อ่านางเอกต่ายสุวนันท์เนี่ยเป็นคนที่มีภาวะค่อนข้างสูงอืมไม่ไม่ไม่ค่อยได้แบบ
ค่ะ บ่ค่อยสนใจอืม
บ่ แม่บ่เพิ่นบ่ค่อยสนใจแต่ว่าอันนี้อาจจะตรงๆไปหน่อยตรงๆไปหน่อยขอสักหน่อยเถอะแล้วก็จะบล็อกเลยขอสักหน่อยเถอะเขาจะบล็อกเลย
อ่า อ่า บล็อกไปเลย ค่ะ
แต่จังใดกะต้องฝากติดตามผลงานของนางเอกต่ายสุวนันท์นำแรกๆเลยก็คือเนี่ยเห็นกันอยู่นี่แหละซ้อมล่ำกันเมื่อนี่อยู่นี่
แม่นค่ะ ค่ะ
ซ้อมล่ำกันเลยเพราะว่าเป็นแฟนคลับกับน้องน้องอุ้ยน้องอุ้ยกับลูกศิษย์คุณพ่อเรานี่แหละ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่าก็เห็นน้องอุ้ยซ้อมรำกับน้องอุ้ยถ่ายรูปกับน้องอุ้ยก็เลยได้ไปส่องดูเขาสักหน่อยกับซ้อมรำ
ค่ะ ค่ะ
ซ้อมรำกันสำหรับฤดูกาลหน้า
ค่ะช่วงนี้
ซื้อเรื่องหยังก่อนแม่สายแนนหัวใจบ่
สายแน่นแม่นบ่
สายแนนลิษยาหรือสายแนนอีหยังนี่แหละ
เออประมาณนี้แหละ
นี่แหละสายแนนนี่แหละพี่น้องค่ะอภัยขออภัยได้ทำระยะวอซื้อผิด
อ่า ค่ะเพราะว่าช่วงนี้กำลังกำลังฝึกซ้อมอย่างหนัก
ถ้ากับไป ฝึกซ้อมเลยแล้วอยากไปซ้อมเวลาเขาซ้อมมันน่ารักดี
ค่ะ น่ารักค่ะเมื่อวานเมื่อวานยายยายศรีกับเขาไปซ้องเห็นเอ่อพระเอกอาร์ต
น่ารักดี ค่ะเออนั่นละนั่นละเออ
หัดล่ำเออนั่นแหละกับเอ่อ ยังกับแฟนของไอ้ไอ้น้องแน่นะ
เอาเหลิมชัยเหลิมชัย
เออนั่นล่ะ แม่กำลังเห็นเหมือนแม่สุล่ำอย่างอย่างสัวทำนองไหนสัว
เพิ่นกำลังฝึกล่ำกันฝึก
เออ ฝึกลองฝึกล่ำค่ะ
ฝึกซ้อมกันอยู่เนาะแต่ที่แน่ๆแต่ที่แน่ๆสำหรับนางเอกต่ายสุวนันท์ผลงานที่เราจะได้เห็นกับซอแอนแล้วก็บอสบอยก็คือหมอเอ่อหมอลำไอดอลรายการหมอลำไอดอลแน่นอนค่ะ
ติวติวเข้ม อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
ยังไงก็ติดตามทางช่อง Workpoint นะคะ
ค่ะ
ติดตามกันได้เลยสำหรับหมอลำไอดอลผลงานของนางเอกต่ายสุวนันท์มีให้ได้เห็นแน่นอน
ค่ะ
แล้วก็ ฤดูกาลหน้ามาติดตามว่านางเอกต่ายสุวนันท์เนี่ยจะได้รับบทบาทอะไร
ค่ะ
ในลำเรื่องต่อกลอนของหมอลำใจเกินร้อยครบรอบแปดปีอืม
ค่ะ นั่นหมอลำนั่นเปิดฤดูกาลเนาะ
ใกล้แล้วแม่ใกล้แล้วใกล้แล้วเนี่ยเดือนนี้เริ่มทยอยเปิดแล้ว
ใกล้แล้วเด้เนาะ รู้สึกว่าปิดมาสามสองสามเดือนนี่ คิดฮอดหมอลำค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ค่ะอยากไปเบิ่งค่ะวงใดสิแสดงอยู่อยู่ไก่เฮาก่อนหมู่ปีนี้ก็รอลุ้นคือกัน
เดี๋ยวเช็คคิวก่อนเช็คคิวก่อน
เช็คคิวค่ะพี่น้อง ค่ะ
เนาะจากไหนก็ฝากเป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งสำหรับนางเอกต่ายสุวนันท์ซอแอนแล้วก็บอสบอยด้วยแล้วก็หมอลำใจเกินร้อยด้วยขอให้ฤดูกาลหน้าปังๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะถ้ามักคลิปนี้ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนนำนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ